กราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ทุกท่านค่ะ แล้วก็กราบนมัสการสวัสดีเพื่อนเพื่อนโยคีทุกคนนะคะ พี่พี่ป้าป้าแล้วก็น้องๆ ก็อยากจะขอบคุณที่วัดป่าเจริญราษฎร์นะคะ มานั่งก็ยังไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าก็รู้ว่าตัวเองปวด ก็พยายามทำที่หลวงพ่อท่านเมตตาสอนนะคะ แล้วก็กลับไปก็จะตั้งใจทำเหมือนเดิม จริงๆก็มีอะไรจะพูดเยอะมาก แต่ว่าพูดไม่ถูกอะค่ะ แล้วก็
อะไร
ตอนสอบอารมณ์ก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะให้เราไปวิ่งทำไปเดินทำไมเป็นชั่วโมงอะค่ะ เดินแล้วก็เดิน ตอนเดินแรกๆก็รู้สึกเหนื่อย เดินไปก็ถามไปถามไปว่าเดินทำไม แล้วก็พอเดินไปสักหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็อ๋อรู้แล้วว่าว่าทำไมท่านให้เราเดินเป็นชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ท่านก็บอกว่าเรายังไม่มีสติ เพราะว่าคิดเยอะ พอเราปฏิบัติใหม่ตามที่ท่านสอนเราก็ได้รู้ว่า อ๋อเราเดินไปแล้วเราก็ได้มีสติขึ้นมาก็ได้รู้ว่าเออเราเราคิดจริงๆเนาะค่ะ ถ้าทำตามที่ครูอาจารย์ท่านสอนท่านแนะนำก็ทำไปเลยอะค่ะ เราก็จะได้เอง แต่แต่ยังไม่ดีนะคะ ยังไม่ได้เรื่องอะแต่ว่ารู้ว่าได้อะไรอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
การเดินจงกรม